ตอนนี้นะครับ เราอยู่ ที่ที่หนึ่ง <laughs> กำลังมา ดูแอดที่แฟนคลับทำให้นะครับ
ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตอนนี้ก็มีคนมาหาเราด้วย ตั้งหลายคน สวัสดีนะนาตาลี
รอถ่ายอยู่ยังไม่ได้
อ่ะ สวัสดีครับผมตอนนี้เราอยู่ที่ ย่านรถติดย่านหนึ่งนะฮะ เออเขาก็รอเขาก็รอ
ติดจริง
สวัสดีฮะ
พี่เฉียง
พี่เสียงสวัสดีครับผม
พี่เฉียงสวัสดีครับมีคน
พี่เสียงมีคนเอาเรามาขึ้นตรงนี้ด้วยเราก็เลยทำงานเสร็จเราก็แวะๆมานิดนึงครับผม โปรดรำฉุยฉายเพื่อแสดงความยินดี
อะไรนะ
นาตาลี
นาตาลีมาลำแทนเลย
ใช่
เธอฉันอยากกินอะไรเนี่ย กินปะ
ได้
มาแล้ว มาน่ะทุกคน ทำอะไรกันอยู่หรอครับ ไอจี